ถัดมาเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราพี่น้องก็ถามว่า เรื่องการทำงานฟู้ดแพนด้าและไลน์แมนนะซึ่งงานที่เราจะต้องลงทุนซื้อของก่อน หลังจากนั้นก็จะเอาไปส่งให้ลูกค้าบางครั้ง ลูกค้าสั่งข้าวหมูแดงและบางครั้งก็ ไปเอาอาหารตามสั่งที่ร้านซึ่งเป็นร้านของ เพื่อนบ้านที่นับถือศาสนาอื่นเนาะ อยากทราบว่าฮุกมการทำงานแบบนี้อิสลาม ทำได้หรือไม่อย่างไรนะพี่น้องนะ
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
นี่ก็เป็นอาชีพใหม่ที่สร้างรายได้ขึ้นมาในท่ามกลางเหตุการณ์สถานการณ์โควิดแพร่ระบาดนี่พี่น้องนะผมเห็นหมากนะจำไม่ได้หลายยี่ห้อนะสีชมพูรูปมีอยู่ก็ยัง เรื่องก็ยังสีฟ้าสีมากมายพี่น้องนะที่คอยบริการ รับส่งอาหารดังกล่าวเนี่ย ก็ถือทำดุลิลละพี่น้องเป็นอาชีพหนึ่งที่ว่าสามารถที่จะ แก้ไขในสถานการณ์นะโควิดได้ แทนที่พี่น้องอยู่บ้านลงไปซื้อเองไม่ต้องซื้อเนาะยกหูโทรศัพท์พี่น้องนะสั่งอะไรปั๊บก็มาถึงที่ แต่คนที่ทำในอาชีพนี้ในหลักการอิสลามเลวนี้พี่น้อง นะ ถ้าหากว่า มันต้อง พิจารณาไปในแต่ละชิ้นพี่น้องนะของการส่งสินค้าส่งอาหารชิ้นนั้น นะเราที่จะตอบร่วมว่าทำอาชีพนี้ไม่ได้ฮารัมนี่ก็ไม่ได้พี่น้อง นะเพราะการ ค่าจ้างเนี่ยในการที่จะเขาเรียกเป็นค่าจ้างเลยนะรับจ้างในการที่จะวิ่งส่งอาหารให้กับลูกค้าเนี่ย นะนั่นคือค่าจ้างหรือไม่ก็ เราซื้อสินค้าไปขาย กับลูกค้ามันก็เขาก็โทรมาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นอาชีพที่สามารถที่จะกระทำได้พี่น้อง แต่ยกเว้นที่ทำไม่ได้นั้นก็คือ ถ้าหากสินค้าที่เราจะส่งไปนี่พี่น้อง เป็นอาหารหรือสินค้าที่ผิดต่อหลักการศาสนา ไอ้นี่ชิ้นนี้เรา ส่งไม่ได้ ทำไมพี่น้องเพราะเป็นการตะอาวุนอะลัลอิสมิวันอุดวาน เป็นการสนับสนุนในสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา นี่ศาสนาอิสลามของเราไม่อนุมัติ นั่นผมขอเสนอพันนี้ได้มาพี่น้องลองวิเคราะห์แลนะพี่น้องท่านทั้งหลายที่ประกอบอาชีพนี้อยู่เนี่ย อาหารต่างๆที่ก็ส่งมีมากมายสินค้ามีทั้งฮาลาลไม่ฮาลาลถ้าสมมุติเรา เลือกเฉพาะทำเป็น อาชีพที่ว่า รับส่งอาหารที่ฮาลาล ตามหลักการศาสนาเนี่ย เขาเรียกอะไรล่ะพี่น้องฟูดอะไรเลยก็ดีเนี่ยนะฟูดเป็นด้าฟูดอะไรฟูดแมนอะไรแต่มีคำว่าฮาลาลอยู่กัน เหมือนกับหลายๆธุรกิจพี่น้องเป็นโรงแรมเนี่ยโรงแรมสีขาวรีสอร์ทสีขาว เนี่ยให้พยายามอยู่ในกรอบของหลักการศาสนา นั่นทางรีสอร์ทพี่น้องถ้าไม่เมาไม่ค่ายลาวมังนี่ได้กำไรน้อย จริงๆถ้าหากเราทำยืนยัดโดยสิ่งที่ถูกหลักการศาสนานี่อินชาอัลลอฮ์พี่น้องแน่นอนเหลือเกินอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความบารอกัตเกิดขึ้นในอาชีพของเราที่เราทำแต่ที่ไม่ได้นั้นพี่น้องไม่ใช่อาชีพนั้นทำไม่ได้เลยไม่ใช่ ไอ้ที่ไม่ได้ก็คือ ส่งสินค้าต่างๆที่ผิดต่อหลักการศาสนานั่นเองตัวนั้นเมื่อเราไปปรับตรงนั้นได้เนาะอาชีพนี้ก็สามารถที่จะทำได้อย่างปกติ เนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีสมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา 81 เท่านั้น